สวัสดีครับ อยู่กับปี้ Nan Neng นะครับเนาะ วันนี้ก็ไปเซาะมะขามมาตี้หันนี่นะครับ ไปแต่เจ๊าแล้ว ได้มาประมาณนี้ อันนี้ก้าตี้มันใหญ่แล้วหลกเอานะครับ ผมจะต้องเอามาพักฟื้นก่อนว่าผมดึงออกมาเนาะ แล้วผมก็จะมีก๋านตัดแต่งฮากนะครับ ตัดฮาก แล้วก็ตัดใบ เมื่อฮากมันเหลือน้อยปุ๊บ เฮาก็จะเหลือไว้ประมาณสองกิ่งนะครับ สองกิ่งอย่างนี้ ลักษณะนี้เนาะ เพื่อหื้อมันหล่อเลี้ยงเนี่ย ปอสมดุลกั๋นนะครับ แล้วนี้ผมจะคัดไว้สี่ต้น เอาไปใส่กระถางตวย กระถางตี้ผมเตรียมไว้แล้วนะ ตี้ปั้น ผมก็จะคัดเอาต้นตี้มีกิ่งตี้จะแต่งได้ เกิดเร็วหน่อย จบเร็วหน่อยนะครับ ก็จะคัดเอา ผมจะผ่อตี้ต๋ามันสมบูรณ์ แล้วก็ต้นจะกดๆ งอๆ หน่อยนะครับ ต้นตี้บ่สมประกอบ ประมาณนี้นะครับ จะคัดไว้ทั้งหมดสี่ต้น ต้นนี้นะครับ นี่ต่อไปเราจะไปเอาพักฟื้น ผมก็จะมาเอาไอ้กระเบื้องนะครับ กระเบื้องเก่าผมเหลืออยู่ จะมาเรียงสี่แผ่นนะครับ แล้วก็พื้นแหมแผ่น แล้วเอาขี้เลื่อยมาทับนะครับ เดี๋ยวไปทำกันเลย ครับ ทีนี้ก็จะมาตัดฮากตัดกิ่งเนาะ พูดถึงกิ่งฮากนี่เราก็จะตัดออก เราจะเอาไว้สองกิ่งนะครับ สองกิ่งน้อยๆ นะครับ เพื่อที่เราจะตัดฮาก โอ้ นี่มันปูดนี่ บ่เป็นหยัง มันจะเต็มขึ้นมานะครับ เราจะใจ๊ฮากฝอยทั้งหมดนะครับ ต้นนี้ ให้มันสมดุลกันนะครับ ตัดก่อนเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้มันสมดุลกันนะครับ เพื่อเร่งให้เขาออกฮากแล้วก็แตกยอดใหม่ตวยนะครับ พอเขาแตกยอดใหม่ปุ๊บ เราก็จะตัดแต่งกิ่งตี้เฮาเหลือเนี่ยไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วแต่เฮาจะวางว่าหื้อต้นบอนไซไปในรูปลักษณะไหนนะครับ ระหว่างนี้เฮาก็จะรอฮาก เลี้ยงฮาก รอฟื้นตวยนะครับเนาะ นี่เฮาจะมาปลูกในนี่กันเลย ครับ ก็ลักษณะคล้ายๆ ลกก้า ถอนก้ามาปลูกใหม่เนาะ ลกก้ามาปลูกใหม่ ใผเกยดำนาก็จะฮู้เนาะ <coughs> ทีนี้เฮาก็จะเอาน้ำมาพรมหื้อชุ่มไว้นะครับ เพราะว่าเฮาเอาตากแดดไว้เลยนะครับ นี่นะ เป็นตี้โล่งแจ้งเลย ถ้าแดดออกก็จะส่องถึงเลย เฮาบ่ได้เอาเข้าฮ่มนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาน้ำมาหดกันนะครับ ครับ นี่ก็เป็นก๋านพักฟื้นเนาะ ก้าตี้เฮาถอนมานะครับ พักฟื้น รอหื้อมันแข็งแรงสักหน้อยนึ่ง ถอนมามันอาจจะจ๊ำจะอะหยังนะครับ ถ้าเฮาเอาไปจัดฮากเลย แล้วก็เข้าลวดเลยนั่นน่ะ บางทีมันจะช้ำนักเกินไปนะครับ อาจจะทำหื้อต๋ายนะครับ นี่เฮาก็จะมาพักไว้อี้ก่อน แล้วผมจะพาไปปลูกเลยก็ได้นะครับ ต้นตี้เฮาเอามานะครับ ตี้เฮาแยกไว้สี่ต้น เดี๋ยวไปปลูกตวยกั๋นเลยครับ ครับ กระถางใบนี้ผมปั้นไว้ได้วันหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้จะมาครับ จะมาปลูก เพราะว่าผมทำแบบพิเศษเนาะ ผมทำแบ่งลอกไว้นะครับ แล้วก็เจาะฮูระบายน้ำไว้เนี่ย เอาหยังใส่ไว้นะครับ ดึงออก ก็จะระบายน้ำได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาบะขามตะกี้นะครับ มาจัดไว้ในกระถางนี้เลยนะครับ ครับ ตี้ขาดบ่ได้เลยก็คือมอสนะครับ นี่ผมไปขุดมา นี่เฮาจะจัดเลย ระหว่างไปขุดมาก็เจอดอกอะหยังบ่ฮู้ ก็เอามาจัดกระถางตวยนะครับ เพื่อเอาไปตั้งแล้วปุ๊บ ระหว่างรอทำบอนไซเนี่ย มันจะได้สวยงามไปตวยเลยนะครับ ครับ สำหรับสองวิธีนี้นะครับ ก็มีโอกาสต๋าย โอกาสรอด แตกต่างกั๋นนะครับ ตั๋วนี้ถ้ามันต๋ายปุ๊บ เฮาจะเสียเวลาตี้เฮามาจัดนะครับ แต่ก็บ่เป๋นหยังเนาะ เฮาจัดทีละหลายต้นนะครับเนาะ นี่เฮาก็จะตัดออกหมดเลยครับ ก็จะรอช่วงระยะเวลานึ่ง หื้อพืชพวกนี้มันฟื้นตั๋ว แล้วก็มันจะมียอดใหม่ ใบใหม่นะครับ ส่วนต้นพวกนี้เนาะ วัชพืช ถ้าเป๋นอย่างอื่นเขาจะเรียกวัชพืชนะครับ แต่ก๋านทำบอนไซนั้น มันจะบ่ใจ้วัชพืชนะครับ มันจะเป๋นหญ้าตี้ดูดซับ จ้วยดูดซับความชื้นนะครับ ต้องสังเกตนะครับว่าหญ้าอะหยังมาดูดซับความชื้นนะครับ มันมีหน้าที่นะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ต้องขอลากู้คนไปเพียงเต้าอี้นะครับ สำหรับได้ผลจะใดนั้น ก็ผมจะมาอัปเดตหื้อผ่อแหมเป๋นในคลิปต่อไป คือกู้คนตี้ผ่อเนี่ยจะได้เอาไปปรับใจ๊นะครับ คนตี้ปลูกนะครับ ครับผม ทั้งสองวิธีเนาะ อันนี้รอมันฟื้นตั๋วก่อน อันนี้บ่ต้องรอนะครับ แต่เฮาใจ๊มอดใจ๊อย่างหน้อยนึ่ง นี่ผมคัดออกมาอี้นะครับ เพื่อว่ากระถางเนี่ยผมปั้นเองนะครับ เพราะว่าผมต้องรอกระถาง ผมต้องทำวิธีแบบนี้นะครับ พอผมปั้นกระถางได้ปุ๊บ ผมก็จะค่อยๆ ทยอยเอาไปทำเรื่อยๆ นะครับ แบบนี้เนาะ ครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อน ไปปะกั๋นคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ